สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับช่อง binbrom อีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้นะฮะเดี๋ยว มีคำถามที่น่าสนใจนะครับว่าถ้าไม่มีโรงเลี้ยงนะฮะเราจะปลูกที่ไหนได้บ้างนะครับ ก็ อย่างที่เวลาเราเห็น ตามหลายๆท่านที่เลี้ยงเนี่ยนะฮะก็จะมีโรงสแลน นะครับสำหรับปลูกสับปะรดสีพวกนี้เพื่อพรางแสงไม่ให้เขาโดน แสงแดด 100% ทีนี้ สมมติว่าถ้าเกิดว่าเราอยากปลูกเองที่บ้านล่ะแล้วเราไม่ได้มีโรงเลี้ยงแบบ คนอื่นเขาอย่างนี้เราจะเลี้ยงที่ไหนได้บ้างนะครับก็คำตอบอยู่ตรงนี้นะฮะจริงๆแล้วมันมี ต้นที่ เลี้ยงแดดร้อยได้เหมือนกันนะครับอย่างตรงเนี้ยเนี่ยโซนเนี้ยที่ผมโชว์อยู่เนี่ยนะฮะที่กำลังถ่ายเนี่ยอันนี้คือไม่มีสแลนบังเลย นะครับ ให้ดูตัวอย่าง นี่คือไม่มีสแลนเลยอันนี้คือที่ เลี้ยงแดดร้อยเอาไว้นะครับ เขายังสามารถ เติบโตได้นะฮะ ดำรงชีวิตได้สวยด้วยนะครับเห็นไหมนี่ซามูไร สวยด้วยนะฮะ อันนี้คือไลฟ์วายก็อยู่แดดร้อยได้นะครับอันนี้กรูโช เห็นไหมครับ ก็มีหลายตัวนะฮะไอ้ทิกรีน่า นะครับก็ เนี่ยอยู่แดดร้อยได้ มีหลักการง่ายๆนิดเดียวนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าหลักการง่ายๆคืออะไร สำหรับอย่างแรกนะครับก็ค่อนข้างมีความสำคัญนะฮะก็คือ การเลือกทิศที่จะวางนะครับ ทิศที่เหมาะที่สุดสำหรับการเลี้ยงแดดร้อยจริงๆเนี่ยผมคิดว่า น่าจะเป็นทิศตะวันออกนะฮะก็คือให้เลือกทิศตะวันออกของบ้านเป็นหลักก่อนนะครับถ้าเกิดสำหรับบ้านใครก็ตามที่ มีด้านข้างบ้านนะฮะทางด้านทิศตะวันออกที่พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นเนี่ยนะครับก็เราสามารถเลี้ยงไว้ที่ด้านนี้ได้นั่นเองนะฮะอย่าง ตรงโต๊ะเนี่ยที่ผมวางอยู่อันนี้ผมก็วางไว้ข้างบ้านทางทิศตะวันออกนั่นเองนะครับซึ่งพอ พระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยทางทิศตะวันออกเนี่ยแดดตอนเช้าเนี่ยนะฮะก็จะเป็นแดดที่ดีนะครับที่เหมาะสมสำหรับการเลี้ยงเจ้าพวกสับปะรดสีพวกนี้นะครับทีนี้ เขาก็จะ แดดมันก็จะ ออกมาอย่างนี้เรื่อยๆเนี่ยนะครับอาจจะโดนแดดตอนประมาณสัก 11 โมงถึงเที่ยงบ้างนะฮะกว่าพระอาทิตย์เนี่ยจะพ้นตัวบ้านไปอีกด้านหนึ่งทางทิศตะวันตกนั่นเองนะครับก็ในช่วงหน้าร้อนเนี่ยอาจจะมีเจออาการไหม้บ้างก็ได้นะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดาของการเลี้ยง แดดร้อยนั่นเองนะครับ นี่อย่างแรกก็คือให้เลือกที่ว่างทางทิศตะวันออกก่อนนั่นเอง เดินมานี้ต้นนี้นะแคทพาจาม่าต้นนี้นะครับ อันนี้ก็คือเลี้ยงแดดร้อยมาตลอดเลยนะฮะ ให้ดูความสวยก่อน เขาก็โตเต็มที่ได้เต็มฟอร์มได้ มีความสวยงามได้นะฮะ ตามปกติ สามารถออกหน่อตามธรรมชาติได้นะฮะ นี่นะครับ นี่หน่อตามธรรมชาติ ซึ่งขนาดก็สวยงาม ดีเลย ทีนี้อย่างที่บอกครับ ถ้าเกิดว่า เวลาที่เราเลี้ยงแดดร้อยเนี่ย มันก็จะมีโอกาสเจอ ใบไหม้เนี่ยตามธรรมชาตินะฮะ อย่างนี้เห็นไหมฮะ ก็จะมีนิดๆหน่อยๆแบบนี้นะครับ เป็น รอยแผล นะฮะ รอยไหม้แบบนี้จากการ ออกแดดร้อยมานะฮะ เป็นเรื่องธรรมชาติ ถ้าใครที่จะเลี้ยงไม้แดดร้อยแล้วนี่ก็ต้องทำใจนิดนึงว่า มันจะไม่สวย 100% เหมือน พวกที่เลี้ยงในโรงสแลนนะครับ อันนี้คือไม้ธรรมชาติของแดดร้อย แต่มันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะฮะ ผมว่าสีเขาเนี่ยก็ จะจัดจ้านนะฮะ เข้มนะครับ ลายชัดเลยนะครับ นี่ นอกจากเรื่องของทิศทางแล้วเนี่ยนะครับ การเลือกชนิดของไม้เนี่ยก็มีผลนะฮะ บางต้นเนี่ยเขาจะไม่สามารถทนแดดร้อยได้แบบนี้นะครับ ก็ จากที่ ลองเลี้ยงมาเนี่ยนะครับ ต้นที่ค่อนข้างทนแดดพวกนี้นะจะเป็นพวกลายเสือ นะฮะ พวกลายเสือพวกเนี้ยอย่างเงี้ยมินิก็ได้ หรือว่าไซส์ใหญ่ก็ได้ อย่างเงี้ยนะครับ พวกลายเสือพวกเนี้ย เนี่ยลายเสืออย่างเงี้ย อันนี้คือค่อนข้างทนแดดร้อย มากๆนะฮะ ก็อย่างเงี้ยอยู่ได้ไม่เป็นไรนะครับ ยิ่งโดนแดดเช้าผมว่าสีเขายิ่งสวยนะฮะ แล้วก็ได้ฟอร์มที่กระชับสวยมากเลยนะครับ ก็มีเคยอ่านมานะครับ มีคนบอกว่าจะดูว่าไม้เนี่ยทนแดดหรือไม่ทนแดดเนี่ยนะฮะ ก็ดูง่ายๆก็คือดูที่ ความแข็งของใบ นะครับ ลองจับดู ถ้าเป็นพวกที่ อย่างเช่นสีชมพู สีแดงๆ อ่อนๆเนี่ย ส่วนใหญ่ใบมันจะนิ่มๆ พวกนั้นจะไม่ค่อยทนแดดนะฮะ แต่พวกลายเสือที่เลี้ยงมาเนี่ย ส่วนใหญ่ ใบค่อนข้างแข็งนะ พวกนี้อยู่แดดร้อยได้นะครับ ก็ การเลือกชนิดไม้ก็มีผลนั่นเอง อันนี้ก็เป็นมินิลายเสือที่ เลี้ยงแดดร้อยได้นะฮะสวยด้วยนะครับก็คือ Hot Amber นั่นเองสีแดงแบบนี้เลยนะฮะ ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวเนี่ยเขาจะแดงสวยมากเลยแบบนี้นะครับ ที่กำลังถ่ายอยู่นี่ก็คือกลางแดดตอนเวลาประมาณสัก 9:30 นนะครับก็ แดดก็ค่อนข้างแรงประมาณนี้นะฮะ ช่วงหน้าหนาวจะสวยหน่อยแต่ถ้าสมมุติว่าเข้าหน้าร้อนเมื่อไหร่นะฮะใบก็อาจจะมีอย่างนี้บ้าง เห็นไหมฮะใบมันก็จะสีมันก็จะด่างๆไปบ้างแบบนี้นะครับก็คือเหมือนอาการโดนแดดเผานิดนึงนะครับ ก็มันก็จะเป็นอาการของ ไม้ที่เลี้ยงกลางแดดร้อยนั่นเองนะครับแต่ก็ถือว่าเขาก็ดำรงชีวิตอยู่ได้นะแล้วก็ ออกลูก ออกหน่อให้เราเลี้ยงต่อได้นะครับอันนี้ก็เลี้ยงมาจนออกมาเป็นฟอร์มแบบนี้ นะฮะ ก็เป็นการสร้าง พื้นที่นะฮะประดับจัดสวนที่ใช้ได้เลยนะครับสำหรับใครที่ไม่มีโรงสแลน นอกจากพวกลายเสือแล้วเนี่ยนะครับก็ตัวที่ไม่พูดถึงก็ไม่น่าจะ ก็คงไม่ได้นะฮะตัวนี้ก็ไฟบอลนี่เองนะครับตัวที่หาซื้อได้ง่ายๆนะฮะราคาไม่แพงนะครับไฟบอลนี่ค่อนข้างทนแดดนะครับ อันนี้เลี้ยงแดดร้อยได้เลยนะครับ อยู่กลางแดดได้ไม่เป็นไรนี่นะฮะนี่คือเจ้าไฟบอลนะครับ แต่ถ้าแดดจัดมากๆบางทีใบเขาก็จะเปลี่ยนจากสีแดงเป็นด่างๆเขาเขียวๆบ้างนะฮะนั่นก็คือ อาการของใบที่จะไหม้นั่นเองนะครับนี่ไฟบอลนะครับใกล้ๆนี้ก็มีตัว ไม้สีแดงที่ น่าเลี้ยงนี่ก็เป็นเจ้า อะไรนะเดี๋ยวตัวนี้เป็นฟลามิงโก้นะครับ อ๋อเดี๋ยวขอโทษตัวนี้เป็น Super Fireball นะครับก็จะเป็นเหมือน Fireball ตัวสีแดงแต่ว่าตัวจะขนาดใหญ่มากใหญ่เกินประมาณเกิน20เซนนั่นเองนะฮะก็ ถ้าเลี้ยงแต่กิ่งสวยมากนะฮะตัวนี้แล้วก็ขนาดใหญ่ด้วย สร้างก็เรียกว่าจัดสวนนะฮะสร้างภูมิทัศน์ สีแดงๆเนี่ยที่ดีมากๆเลยนะเจ้า Super Fireball ตัวนี้นะครับ และนี้ก็จะเป็นไม้ไฮบริด นะฮะที่น่าจะเป็นการไฮบริดมาจาก Fireball ด้วยนั่นเองนะครับก็ ออกมาเป็นสีแดงมีลายแบบนี้นะฮะก็จริงๆ2ตัวนี้จัดคู่กันได้นะผมว่าสวยมากๆเลยนั่นเองนะครับฟลามิงโก้เดี๋ยวนะมีอยู่ไหมเนี่ยตรงนี้ ไม่มี มี Super Fireball แทน อันนี้ก็ Super Fireball เหมือนกันที่แตะกิ่ง แต่ว่าอันนี้เขาเขียวไปนิดนึง อันนี้ต้นนี้พอดีตอนนั้นเนี่ยผมเลี้ยงแล้วมันมีกออีกกอหนึ่งอยู่ข้างๆตรงเนี้ยนะฮะ เขาก็เลยไม่ค่อยได้รับแสงแดดเต็มที่นะครับ ตอนนี้ผมย้ายกอใหญ่ๆนั้นออกไปแล้วนะฮะ ให้เขาโดนแดด เดี๋ยวเขาก็จะออกมาเป็นสีแดงสวยเลย นั่นเองนะฮะ จัดสวนสวยมากตัวนี้นะครับ ก็ ถ้าใครเบื่อลายเสือแล้วอยากได้สีอื่นมาตัดสีเขียวนะครับผมว่านะ Super Fireball นะฮะ พวกไม้ไฮบริดสีแดงนะครับ แล้วก็ Fireball พวกนี้ อันนี้เป็นไม้ทนแดดที่จัดสวนสวยมากเลย นะครับ นอกจาก Fireball สีแดงแล้วเนี่ยนะครับ สีชมพูที่แดดร้อยได้ก็มีเนี่ยแหละครับ ที่ผมลองดูก็น่าจะมีดองเกอร์นี่แหละครับ ดองเกอร์เนี่ยถ้าเลี้ยงร่มๆหน่อยเนี่ยมันจะเป็นชมพูหวานๆนะฮะ แต่ถ้า เขาออกมาอยู่แดดร้อยนี่เขาจะชมพูเข้มนะฮะ เหมือนเป็นสาวร็อกดุๆแบบนี้ นะครับ แล้วก็ทรงของต้นไม้เนี่ยมันก็จะไม่บานออกมาด้วยนะ มันก็จะกลายเป็นทรงก้อนเล็กๆ ขนาดประมาณสัก 10-12 เซนประมาณนี้นะฮะ เป็นพุ่มแน่นๆ อันนี้ดองเกอร์นะครับ ใช้ได้เลยนะฮะ หาซื้อได้ ไม่ยากด้วยนะ ร้านขายต้นไม้เนี่ย ผมว่าตามตลาดต้นไม้เนี่ย ต้นนี้มีกัน น่าจะมีกันทุกที่เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นไม้จัดสวนที่ดีมากเลย นะฮะ สวยมาก อันนี้ก็ แดดร้อยเต็มๆนะครับ เขาจะโดนอย่างเงี้ยไปจนถึงประมาณเที่ยงเลยนะ นี่นะฮะ ก็ไม่ตายนะครับ สวยเลยนะฮะ แต่ว่ามีสัญญาณของ โดนไหม้นิดหน่อย อันนี้นะฮะ ก็ เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ โดนไหม้นิดหน่อย อันนี้ก็มีไหม้นิดหน่อย นี่นะฮะ ไหม้นิดนึง นี่นะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะฮะ ถ้าเลี้ยง <coughs> ใครจะเลี้ยงไม้แดดร้อยนะครับ ก็ต้องทำใจส่วนนี้หน่อยนึง แต่ว่า เราก็จะได้ <coughs> ไม้สีที่ไม่เหมือนกับที่เลี้ยงในโรงสแลนนะครับ ต้องลองดู ตอนต้นคลิปผมเปิดไปด้วยเจ้าแอคเมียซามูไรตัวนี้นะฮะ แอคเมียเนี่ยก็ พวกนี้ก็ทนแดดใช้ได้นะฮะ เนี่ยนะฮะ ซามูไรตัวนี้นี่ก็เลี้ยงแดดร้อยมาอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย อยู่ตรงนี้มาสักพักแล้วเหมือนกันนะฮะ ก็จะเห็นว่ามันก็จะมีอย่างเงี้ย มีใบโดนแดดเผานิดหน่อยนะครับ บางทีบริเวณปลายใบก็จะ ไม่ไหม้นิดนึงประมาณนี้ฮะ อย่างเงี้ยนะครับ แต่เขาก็อยู่ได้นะ แล้วก็ เขาก็ให้ด่างสวยด้วย นะครับ ลายสวยเลย สีตรงที่เป็นสีเขียวๆตรงนี้เนี่ยมันอาจจะไม่เขียวเข้มมากนะฮะ มันอาจจะอ่อนๆไป เพราะจริงๆแล้วตัวนี้ถ้าเลี้ยงเนี่ยเขียวตรงนี้ต้องเข้มๆ ถ้าอยู่ในโรงสแลนนะครับ แต่ถ้าออกมาอย่างเงี้ยมันจะอ่อนๆจางๆ เป็นอาการของโดน เผานิดๆนะฮะ แต่มันก็อยู่ได้สวยงามนะครับ พวกแอคเมียพวกนี้หลายตัวทนแดดนะครับ แชนตินี่ต้นใหญ่ที่เราถ่ายไว้ก็นี่ก็ทนแดดนะ แชนตินี่สีเขียว แต่ว่า เห็นไหมฮะมันเหลืองๆอย่างเงี้ย อันนี้พอโดนแดดเผา เห็นไหมครับใบไหม้นิดนึง อันเนี้ยโดนแดดเผาไป แต่ก็อยู่ได้นะฮะ อันพวกนี้ ไม่ตายนะครับ โตขึ้นได้เป็นฟอร์มที่สวยงามเหมือนกันนะครับ อันนี้เลี้ยงไว้ แบบไม่ตัดเลย ก็ตอนนี้มีอยู่3ต้นแบบนี้ ก็ค่อยๆไหลออกมาเรื่อยๆ นี่นะฮะ สวยงาม ใช้ได้ ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ แอคเมีย อีกหนึ่งจุดที่เหมาะสำหรับการเลี้ยงนะฮะ แดดร้อยเลยจริงๆเนี่ย ผมก็แนะนำเป็นแขวนเอาไว้นะฮะ ตามกิ่งใต้ต้นไม้นะครับ พวกนี้นะฮะ อย่างต้นนี้เนี่ยผมแขวนเอาไว้ ใต้ต้นไม้แบบนี้เนี่ยนะครับ เขาก็โตได้ขนาดที่ อาจจะยืดๆหน่อยนะฮะ เพราะว่าแดดมัน ก็ต้องปรับไปตามฤดูกาลนะครับ ฟอร์มเขาไม่สวยแน่นอน ช่วงไหนที่แดดมันหลบนะฮะ ต้นไม้ไม่ค่อยโดนแดด ใบมันก็จะยืดแบบนี้นะครับ แต่พอเข้าฤดูที่โดนแดดชัดๆตอนเช้าๆ ใบเขาก็จะสั้นลงนะฮะ ได้ฟอร์มที่สวยงามแบบนี้นะครับ แต่ก็เขาก็สามารถเลี้ยงอยู่รอดได้นะ แล้วก็ สามารถออกลูกให้เราได้อย่างนี้สวยด้วย นะฮะ เดี๋ยวเราก็มาตัดหน่อไปเลี้ยงต่อได้นะครับ อันนี้ก็ตัวนี้คือเซปโป้ เซปโป้จริงๆแล้วถ้าเลี้ยงในโรสแลนด์นะเขาจะฟอร์มกระชับเล็กกว่านี้นะฮะ แต่อันนี้พอเลี้ยงแบบนี้นะใบมันก็จะยืดๆหน่อย นะครับ ข้างๆนี้มี อันนี้ชาลีบราวน์นะครับ ก็เลี้ยงแขวนแบบใต้ต้นไม้เหมือนกันนะฮะ ก็โต ใช้ได้เลยนะครับ แต่ใบอย่างที่บอกนะครับ เพราะว่าพอบางฤดูเนี่ยนะ แดดเปลี่ยนทิศเนี่ยนะฮะ ตรงนี้ร่มมากนะ ใบเขาก็จะยืดแบบเนี้ย เนี่ยนี่ใบยืดเลย แต่พอถึงช่วงหน้าหนาวอย่างที่ผมแขวนอยู่ตรงนี้ช่วงหน้าหนาวจะโดนแดดเช้าเต็มๆเลยใบเขาก็จะสั้นฟอร์มกระชับสวยนะครับ พอหน้าร้อนเนี่ย โดนเผาเลยนะครับ เพราะว่า แดดมันจะล้วงเข้ามาถึง ประมาณนี้นะครับ ก็การเลี้ยงแขวนไว้ใต้กิ่งไม้ใต้ต้นไม้ก็ใช้ได้นะฮะสวยเลยนะครับ สำหรับ ท่านใดที่สนใจนะฮะอยากลอง เลี้ยงนะครับไม้กลางแดดดูโดยที่ไม่จำเป็นต้อง ทำโรงสแลนนะครับ ก็ ลองดูนะครับ อาจจะลองไปเลือกไม้ที่เป็นลายเสือก่อนนะครับ แล้วก็ไม้ยอดนิยมที่ผมแนะนำไปนะครับ ลองวางเลี้ยงดูก่อน แล้วก็เราต้องสำคัญมากๆเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าเราซื้อไม้จากในตลาดมาเนี่ย หรือว่ารับจากพ่อค้าต่างๆมาเนี่ย แล้วเราเอามาวางแดดร้อยแบบนี้ได้เลยนะครับ แบบนั้นเนี่ยเขาว่าจะปรับตัวไม่ทันนะฮะ เราต้องค่อยๆเอามา วางเนี่ยกลางแดดอย่างเงี้ยสักพักนึง แล้วก็ขยับเข้าร่มก่อนนะครับ ค่อยๆให้เขาปรับตัวไปทีละนิดนะฮะ ประมาณสักเดือนหนึ่งเนี่ยนะฮะ ถ้าเขาปรับตัวได้เนี่ยเขาก็จะสามารถ สู้แดดแบบนี้ได้นะฮะ อยู่กลางแดดได้ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปซื้อไม้จากในตลาดมาที่เขาเลี้ยงใน โรงสแลนมาก่อนเนี่ยนะฮะ แล้วเอามาวางแบบนี้เลยเนี่ยนะครับ มันจะเกิดอาการที่หลายๆท่านเจอมาก็คือไหม้เลยนะฮะ เขาจะไหม้ไปทั้งใบเลย อันนั้นคือไม้เขาปรับตัวไม่ทันนะครับ สำคัญมากๆนะฮะ ต้องค่อยๆให้เวลากับเขานะครับ ปรับ ไม้นะฮะ ให้เขากล้าที่จะมาอยู่กลางแดดแบบนี้ได้นะครับ มันอาจจะมีแผลบ้างอย่างที่บอกอย่างเงี้ยก็เป็นแผลเนี่ย ก็เป็นเรื่องธรรมชาติของ ไม้แดดร้อยนะครับ <coughs> ก็ ยังไงถ้าสนใจนะครับ ตัวไหนเลี้ยงแดดร้อยเนี่ยลองถามเพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มดูก็ได้นะครับ หรือค่อยๆศึกษาดูนะฮะว่าต้นไหนเหมาะสมบ้างนะครับ ยังไงก็ลองใช้วิธีการที่ผมแนะนำให้ดูก่อนนะครับ ก็ ดูง่ายๆลายเสือใบแข็ง นะฮะยิ่งแข็งมากๆอันนี้แข็งมากๆอันนี้ทนแดดร้อยเผลอๆต้นนี้อยู่ได้ยันเย็นก็ไม่เป็นไรนะครับต้นเนี้ย นี่นะครับอันนี้คือ Peppers นะครับ หวังว่าคลิปนี้นะฮะก็จะได้ไอเดียแนวทางนะครับสำหรับหลายๆท่านที่ สนใจสับปะรดสีอยากเลี้ยงแต่ว่าไม่มีโรงสแลนจะทำยังไงดีนั่นเองนะครับก็ เลี้ยงไว้ข้างบ้านแดดร้อยได้มีพวกที่ทนแดดให้เราได้เลือกเล่นกันอยู่นั่นเองนะครับก็ คลิปนี้ยังไงฝาก กดไลค์นะฮะกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ช่องกันด้วยนะครับขอบคุณครับ